ขอเรียนเชิญนะคะท่านที่อยู่ทางบ้าน สวมรองเท้าสบายๆ แล้วกระเป๋าลากหนึ่งใบนะคะ มาช็อปที่นี่เลยค่ะ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ มาช่วยกันเลยค่ะ คุณซื้อมากเท่าไหร่ พวกที่เดือดร้อนที่เราเรียกว่าผู้เปราะบางก็จะได้รับความช่วยเหลือมากเท่านั้นค่ะ งานวันนี้ก็เราได้รับความช่วยเหลือจากสถานทูตต่างๆมากมายนะคะเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีสามสิบกว่า สี่สิบ ตอนนี้เรามีถึง สี่สิบ กว่าสถานทูตค่ะ สถานทูตใหม่ๆก็เข้ามาอย่างที่เราไม่รู้จักเลยที่เรียกว่า Holy See ก็มาค่ะแล้วก็มีของมาขายด้วย มีพวกคุณแม่ชีมาช่วยกันขายของน่ารักมากค่ะ แล้วก็กัมพูชาก็เอาเครื่องเพชรเครื่องทองของเขาอะค่ะ มาขายโอ้โหหรูหรามากค่ะ นอกจาก จะลดราคาแล้วก็มีสินค้าแปลกๆ แล้วก็มีแบบ ซื้อหนึ่งแถมหรือว่าซื้อสองแถมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ใครจะมีโปรโมชั่นอะไรก็น่ามามากเลยค่ะ แต่ว่าอยากจะย้ำว่าเงินที่เราได้จากงานนี้นะคะ เราไม่หักแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะคะ ได้เท่าไหร่เนี่ยเราเอาเข้าไปทำพันธกิจหมดเลย ขอเรียนเชิญนะคะท่านที่อยู่ทางบ้าน สวมรองเท้าสบายๆ แล้วกระเป๋าลากหนึ่งใบนะคะ มาช็อปที่นี่เลยค่ะ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ มาช่วยกันเลยค่ะ คุณซื้อมากเท่าไหร่ พวกที่เดือดร้อนที่เราเรียกว่าผู้เปราะบางก็จะได้รับความช่วยเหลือมากเท่านั้นค่ะ